กระทรวงการคลังนะครับ เตรียมจะ haircut หนี้ให้กับลูกหนี้ สาม ล้านคนนะครับ เตรียมเงินไว้หมื่นล้านเพื่อล้าง เอ็น พี แอล นะ ประวัติเครดิตบูโร เอาให้เกลี้ยงเลยนะฮะ โดยเขาจะตั้งวงเงินไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ เพื่อที่จะ haircut หนี้จำนวน สาม ล้านรายนะ คือแต่ละรายเนี่ย คือใครที่จะได้รับการ haircut เนี่ย คือคุณต้องเป็นหนี้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ความหมายคือแบบหลายคนบอก เฮ้ย ผมเป็นหนี้เยอะ แต่ถ้าเกิดมีหนี้ก้อนไหนอ่ะที่คุณเป็นหนี้อยู่ก้อนหนึ่งอ่ะไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เขาจะล้างให้เลย แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะล้างให้เฉพาะคนที่เป็นหนี้ หนึ่งหมื่น บาทก้อนเดียวหรือเปล่า แล้วเป็นหนี้อื่นๆอีกเยอะเลย ล้างให้เฉพาะอันนี้หรือเปล่า หรือก็บอกว่าถ้าคุณเป็นหนี้อันนี้อันเดียวถึงจะให้ หรือถ้าเกิดคุณเป็นหนี้หลายๆก้อน แต่จะล้างให้เฉพาะ หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่ารอดูความชัดเจน แต่ว่าเอาเป็นว่ากระทรวงการคลังเนี่ยจะล้างหนี้ เอ็น พี แอล ให้นะครับ ทั้งหมดประมาณ สาม ล้านรายนะครับ แล้วก็จะล้างไปเลย หนึ่งจุดสอง แสนล้านนะครับ มีความหวังว่าจะช่วยให้ลูกหนี้กลุ่มนี้พ้นจากความทุกข์ระทมที่ติดประวัติเครดิตบูโร สวัสดีครับ วันนี้มีคลิปดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะ มีคลิปดีๆ มีข่าวดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่เป็นข่าวดีที่ไม่แน่ใจว่า เอ่อ จะมีใครได้รับผลประโยชน์จากข่าวนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ คืออย่างนี้ หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับ เว็บไซต์ของกรุงเทพธุรกิจเขาบอกว่ากระทรวงการคลังนะครับ เตรียมจะ haircut หนี้ให้กับลูกหนี้ สาม ล้านคนนะครับ เตรียมเงินไว้หมื่นล้านเพื่อล้าง เอ็น พี แอล นะ ประวัติเครดิตบูโร เอาให้เกลี้ยงเลยนะฮะ อ่ะมาดูกันว่ารัฐบาลเขามีวางการวางแผนไว้ว่าจะล้าง เอ็น พี แอล หรือหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะ โดยเขาจะตั้งวงเงินไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ เพื่อที่จะ haircut หนี้จำนวน สาม ล้านรายนะ คือแต่ละรายเนี่ย คือใครที่จะได้รับการ haircut เนี่ย คือคุณต้องเป็นหนี้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท <laughs> ฟังดีๆนะ ฟังไม่ผิด หนึ่งหมื่น บาท แต่ความหมายคือแบบหลายคนบอก เฮ้ย ผมเป็นหนี้เยอะ แต่ถ้าเกิดมีหนี้ก้อนไหนอ่ะที่คุณเป็นหนี้อยู่ก้อนหนึ่งอ่ะไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เขาจะล้างให้เลย แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะล้างให้เฉพาะคนที่เป็นหนี้ หนึ่งหมื่น บาทก้อนเดียวหรือเปล่า แล้วเป็นหนี้อื่นๆอีกเยอะเลย ล้างให้เฉพาะอันนี้หรือเปล่า หรือก็บอกว่าถ้าคุณเป็นหนี้อันนี้อันเดียวถึงจะให้ หรือถ้าเกิดคุณเป็นหนี้หลายๆก้อน แต่จะล้างให้เฉพาะ หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่ารอดูความชัดเจน แต่ว่าเอาเป็นว่ากระทรวงการคลังเนี่ยจะล้างหนี้ เอ็น พี แอล ให้นะครับ ทั้งหมดประมาณ สาม ล้านรายนะครับ แล้วก็จะล้างไปเลย หนึ่งจุดสอง แสนล้านนะครับ มีความหวังว่าจะช่วยให้ลูกหนี้กลุ่มนี้พ้นจากความทุกข์ระทมที่ติดประวัติเครดิตบูโรนะครับ ประเด็นที่สองบอกว่าไอ้หนี้ส่วนเนี้ยนะที่จะล้างเครดิตบูโรให้เนี่ย เพราะว่าหนี้ส่วนนี้ธนาคารได้ตั้งสำรองหนี้ศูนย์และใช้เครดิตทางภาษีไปหมดแล้ว ประชาชนก็ควรได้รับการปลดหนี้นะ แปลว่าอะไร อธิบายว่าอย่างนี้ก็คือถ้าธนาคารเนี่ยเขามีหนี้เสียเนี่ยนะครับ ลูกหนี้เหล่านี้ธนาคารเขาเป็นสมมุติว่าเป็นหนี้เสียอยู่หมื่นล้านแล้วกันนะหมื่นล้าน ธนาคารเขาก็จะเอากำไรของเขาเนี่ยเจียดเอาไว้แล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาต้องสูญเสียแน่นอน ยังไงก็สูญเสียแล้วล่ะกูเก็บตังค์ไม่ได้ละก็เอาเป็นว่า หนึ่งหมื่น ล้านแทนที่จะเก็บเงินได้เก็บไม่ได้เอาหมื่นล้านที่เก็บหนี้ไม่ได้เอาไปวางค้ำประกันไว้กับแบงก์ชาติคือเรียกว่าการการกันสำรองหนี้ศูนย์นะ ไม่ได้เงินจากลูกหนี้แล้วยังต้องเอาเงินไปวางกันสำรองหนี้ศูนย์กับแบงก์ชาติด้วยนะซึ่งเงินจำนวนนี้ที่จะ haircut ให้ลูกหนี้สามล้านรายเนี่ยสำหรับรายที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บาท ธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยเขาได้กันสำรองหนี้ศูนย์กับธนาคารแห่งประเทศไทยไว้เรียบร้อยแล้วนะเป็นกองทุนกองทุนอะไรเนี่ยผมพูดผิดอาจจะขออภัยนะแต่ในหลักการก็คือเป็นหนี้เสียแล้ว คิดว่าเก็บไม่ได้เขาก็ต้องกันสำรองหนี้ศูนย์เอาควักเงินใส่เข้าไปเพื่อเขาเรียกว่าสร้างฐานะความแข็งแกร่งให้กับธนาคารก็คือเงินจำนวนนี้ที่จะ haircut เนี่ยมีการกันสำรองหนี้ศูนย์ไว้เรียบร้อยและการการสำรองหนี้ศูนย์เนี่ยเขาจะเอาตัวกันไอ้สำรองหนี้ศูนย์เนี่ยเอาไปตัดเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อประหยัดภาษีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือกระทรวงการคลังเขามีแนวโน้มแบบนั้นทีนี้ธกสขารับเลยธกสบอกว่าจ่อล้างหนี้เกษตรกรสูงวัยเกินเจ็ดสิบปีอ่านะใครเป็นหนี้ธกสนะกู้เงินไปทำการเกษตรแล้วอายุเจ็ดสิบปีนะครับคุณจะได้รับการ ล้างหนี้ให้นะ <laughs> โอ้ใจดีมากนะนี่คือธกสส่วนออมสินไม่แพ้กันออมสินบอกว่าพร้อมที่จะ haircut ลูกหนี้ ห้าแสน รายปลดสถานะ เอ็น พี แอล คือหนี้เสียและให้กลับเข้าสู่ระบบสินเชื่อในระบบได้คือล้างประวัติเครดิตบูโรกันไปให้แบบ ใสสะอาดกันนั่นเองนะอ่ะก็ลองดูแล้วกันว่า เหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรนะผมเอาข้อมูลนี้มาจากกรุงเทพธุรกิจนะฮะขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะประเด็นให้เพื่อนๆเพื่อจะได้เข้าใจจากเนื้อหาข่าวเพื่อที่จะเอามาปรับปรุงปรับเปลี่ยน วิธีดำเนินชีวิตกับการเป็นลูกหนี้นะเอาเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังในข่าวนี้แล้วกันนะขออนุญาตอ่านนะครับเขาบอกว่าปัญหาหนี้สินของคนไทยถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ฉุดรั้งการขยายตัวเศรษฐกิจเนื่องจากกระทบต่อความสามารถในการบริโภคของประชาชนนะครับถ้าพิจารณาจากสถานการณ์หนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยณสิ้นปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหนี้ครัวเรือนของไทยอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสี่ ล้านล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตัวเลขนักวิชาการเขาออกมาแล้วเขาบอกว่าตอนนี้หนี้ประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี อยู่ที่ สิบหกจุดสี่ ล้านล้านบาทนักวิชาการบอกว่าถ้าหนี้ครัวเรือน อยู่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบแปด ก่อนหน้านี้อยู่ที่ เก้าสิบ ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบแปด ถ้ามันต่ำกว่า แปดสิบแปด ลงมาเหลือ เจ็ดสิบแปด หรือ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าๆได้เนี่ยประเทศไทยฉลุยเลย นะเพราะว่าอะไรถ้ามีหนี้เท่าเดิม สิบหกจุดสี่ ล้านล้านบาทเนี่ย คือมีหนี้เท่าเดิมเนี่ยแหละ แต่ขยายตัว ไปขยาย จี ดี พี ให้มันสูงขึ้นคือตัวหารมันเยอะขึ้นนะสัดส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี มันก็จะลดลงอย่าให้นะหนี้ครัวเรือนมันไปมากกว่านี้อยู่ให้แค่ประมาณนี้อย่าเติมเงินความเป็นหนี้เข้าไปเยอะนะแต่ด้วยความที่รัฐบาลก็พยายามจะให้ประชาชนกู้ นะจะหาเสียงหรืออะไรผมก็ไม่รู้ว่าแต่ว่า มันก็ยิ่งทำให้หนี้ครัวเรือนมันสูงขึ้นทีนี้พอหนี้ครัวเรือนมันสูงขึ้นและ จี ดี พี มันไม่โตตามอ่ะ นะครับตัวตัวหนี้มันเพิ่มแต่ตัวหารมันก็มันไม่เพิ่มตามกลายเป็นคราวนี้หนี้ครัวเรือนมันยิ่งหนักกว่าเดิมนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะลดหนี้ครัวเรือนได้เนี่ยผมว่าไม่ง่ายไปเพิ่ม จี ดี พี ยิ่งไม่ง่ายกว่าหรือเปล่าวะ <laughs> ผมว่าน่าจะยิ่งหนักกว่านะครับหนักกว่าแน่นอน <laughs> ถ้า ถ้าเพิ่ม จี ดี พี ไม่ได้นะตอนนี้ต้องบอกว่า จี ดี พี มันฉุดขึ้นค่อนข้างยากนะครับ อาทีนี้ดูเนื้อหาข่าวต่อเขาบอกว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะพยายามแก้ปัญหาหนี้ของประชาชนผ่านโครงการต่างๆเป็นโครงการที่ ถ้าให้ผมคอมเมนต์นะโครงการที่ไม่ได้ประโยชน์เลยเลย <laughs> ผมรู้สึกว่าพรรคเพื่อไทยผิดฟอร์มเปล่าวะแต่ก่อนคุณทักษิณเขาจะมีความคิดอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะไม่มีไม่มีอะไรให้หวือหวาเลยยุคยุคลุงตู่จะดูดีกว่านะก็เอาเป็นว่าอ่ะก็รัฐบาลมีโครงการต่างๆออกมาเยอะไปหมดเลยนะครับต้องการแก้หนี้นอกระบบ การปรับโครงสร้างหนี้การปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ รวมทั้งก่อนหน้านี้นะนายกอดีตนายกทักษิณเนี่ยนะครับก็บอกว่า มีแนวคิดที่จะซื้อหนี้ประชาชนรายย่อยให้ภาครัฐมาบริหารเพื่อปลดล็อก ให้รายย่อยที่ติดเครดิตบูโรหลุดจากบัญชีหนี้เสีย และกลับมาทำธุรกรรมทางการเงินกับสถาบันการเงินได้อันนี้ผมขอแนะนำประเด็นอย่างนี้โอเคถ้าเราจะล้างเครดิตบูโรของคนที่เป็นหนี้เสีย วงเงินไม่เยอะอ่ะอ่ะโอเคเครดิตบูโรล้างออกให้หมดแล้ว แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะกู้ผ่านนะครับ การกู้เงินธนาคารไม่ได้เกี่ยวอะไรเครดิตบูโร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงเครดิตบูโรคุณจะใสสะอาดหรือมีเครดิตบูโรประวัติดีก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องกู้ผ่านทุกรายนะครับเครดิตบูโรไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่ดาบอาญาสิทธิ์หรือป้ายอาญาสิทธิ์ที่มีเครดิตบูโรดีแล้วต้องกู้ผ่านไม่เกี่ยวนะผมบอกเลย มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นอืมนะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับหลายคนจะจะเข้าใจผิดทีเนี้ยนะตอนนี้เขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับเขาพยายามจะนะ ที่จะ คืออะไรก็ได้อะที่มีมาตรการออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับไม่ว่าจากที่ผ่านมาเนี่ยก็ออกมาตรการคุณสู้เราช่วยนะครับเมื่อปลายเมื่อปลายปีหกเจ็ด นะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าไอ้คุณสู้เราช่วยเนี่ยนะครับเขาก็ช่วยลูกหนี้ที่เป็นสินเชื่อที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับเช่นสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถแล้วก็ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายนะวงเงินไม่เกินห้าล้านบาทสินเชื่อรถก็ไม่เกิน แปดแสน บาทนะทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะต้องบอกว่าเอ่อมันไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่คิดอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเอ่อมีผู้ลงทะเบียนนะครับเพียง แปดแสนสองหมื่น รายนะครับซึ่งคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ แล้วก็แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือผ่านโครงการนี้ได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์น่าจะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของที่ลงทะเบียนไว้นะคือน้อยมากแล้วก็คุณสู้เราช่วยเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่เขาเขียนมาค่อนข้างจะไม่รู้จะช่วยจริงหรือเปล่านะ <laughs> คือเฟสแรกเนี่ยนะเขาบอกว่า ถ้าเข้าโครงการคุณสู้เราช่วยได้เนี่ยนะคุณผ่อน ผ่อนอะไรก็ตามเนี่ยนะครับในปีแรกเนี่ยเขาให้คุณผ่อน ตัดต้นเต็มๆเลยแล้วก็ลดค่างวดลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปีที่สองเนี่ยนะครับให้ขยับเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอาง่ายๆยกยกตัวอย่างเช่นคุณผ่อนเดือนละหมื่นถ้าคุณเข้าโครงการคุณสู้เราช่วยได้เนี่ยปีแรกคุณจะผ่อนเหลือแค่ ห้าพัน และเงิน ห้าพัน เนี้ยนะครับก็จะผ่อนเงินต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็ปีที่สองเนี่ยก็จะผ่อน เจ็ดพัน นะครับแล้วก็ไปตัดต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับส่วนปีที่สามเนี่ยก็ผ่อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิมนะครับเช่น หนึ่งหมื่น ก็คุณก็ผ่อน เก้าพัน ตัดต้นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน พอปีที่สามกลับมาจ่ายเหมือนเดิม นะทีนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเขาบอกว่าถ้าที่ผ่านมาสามปีคุณจ่ายดีจ่ายตรงไม่ผิดนัดเลยนะก็เป็นตามนี้นะแต่ถ้าในสามปีสามสิบหกงวดเนี่ยคุณจ่ายไม่ดีจ่ายไม่ตรงสักงวดใดงวดหนึ่งเนี่ยยกเลิกทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่ใจคุณสู้เราช่วยจริงหรือเปล่านะคือช่วยแล้วช่วยแบบ ใจดีแบบสุดๆไปเลยนะฮะเอาบอกว่าเฮ้ยค้างชำระได้แต่ว่าอย่าค้างจนเกินอ่าสามสิบวันนะเออนะคือคนพวกนี้เขาใจสู้อยู่แล้วอ่ะเขาสู้อ่ะแต่คุณมันไม่ได้ช่วยเต็มที่อ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนจะเข้าเฮ้ยกูไม่เข้าดีกว่าเว้ยแม่งเข้าไปกูผิดนัดวันใดกูหนึ่งแม่งก็เหมือนเดิมเว้ยกูไม่จ่ายก่อนดีกว่าป่ะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับและนี่คือคุณสู้เราช่วยแล้วก็จะมีอะไรนะ จ่ายตรงคงทรัพย์อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะเอาเป็นว่าเออนั่นแหละมาตรการที่เขาออกมานะผมไม่อยากไปพูดเยอะ <laughs> คือผมมีความรู้สึกมันไม่ค่อยได้เรื่องอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะมาตรการอะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้น่าสนใจกว่านะเขาบอกว่าจะตั้งงบประมาณหมื่นล้านเพื่อ haircut หนี้รายย่อยหลายคนบอก haircut คืออะไร haircut เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้จักคำนี้หรอกแต่ช่วงช่วงหลังๆเนี่ยรู้จักคำนี้กันเยอะมากขึ้นน่าจะเป็นเพราะผมนี่แหละ <laughs> ผมทำ YouTube มาเจ็ดปีแล้วนะผมพูดคำว่า haircut มาเจ็ดปีแล้วหลายหลายช่องก็เลยเอาไปใช้ตามนะเพราะว่า ถ้ามาอยู่ในวงการแบงก์จะไม่รู้หรอกนะแต่ผมพูดคำว่า haircut หนี้มาประมาณเจ็ดปีที่แล้วนะน่าจะเป็นผมนี่แหละ <laughs> นะก็เลยไปใช้กัน haircut คือตัดผมก็คือพูดง่ายตัดการ haircut คือตัดหนี้แบบลดต้นลดดอกนะเช่นคุณมีวงเงินบัตรเครดิต ห้าแสน บาทไม่จ่ายมา หกเจ็ด เดือนดอกเบี้ยบานไป ห้าแสน กว่าบาทตัดจบเลยครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไหมอ่านั่นคือเรียกว่าการ haircut นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเขาบอกว่าการแก้หนี้รายย่อยของรัฐบาลเนี่ยจะมีการปรับปรุงโครงการคุณสู้เราช่วยแล้วเนี่ยนะครับคือเขามีแผนอีกว่าจะแก้ปัญหาหนี้เสียของประชาชนโดยใช้วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทเท่านั้นนะตัดทิ้งหนี้เสียไปเลยสามล้านรายนะครับคือ haircut ไปเลยนะที่เป็น เอ็น พี แอล คงค้างอยู่เดิม หนึ่งจุดสอง แสนล้านตั้งวงเงินส่วนนี้อาจไม่มากแต่จะพูดคือเอาเป็นว่าอย่างงี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ haircut คือเขาเรียกว่าตัดยกเลยอะยกให้เลยหรือเปล่าแต่ข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นหนี้ หนึ่งหมื่น บาทเอามาจ่ายซะ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน บาท แล้วยกหนี้ให้เลย อ่านะอันนี้คือข่าวเมื่อหลายเดือนก่อนบอกมาแบบนี้ นี่คือการ haircut จาก หนึ่งหมื่น เหลือ หนึ่งพัน haircut หนี้ให้เหลือให้ให้ไปเลย เก้าพัน ไม่ต้องจ่าย นะนี่คือการ haircut แต่จากข่าวนี้ไม่แน่ใจว่า ยกหนี้ให้เลยไม่ต้องจ่ายเลยสักบาท อันนี้ไม่ได้เรียก haircut และเรียก write off ตัดหนี้ศูนย์เลย นะครับอ่ะเอาเป็นว่าใครที่เป็นหนี้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคุณจะได้สิทธิ์นั้นถ้ารัฐบาลออกมาตรการนี้เรียบร้อยนะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า หนึ่งหมื่น บาทนี่คือวงเงินหรือเปล่าหรือภาระหนี้ นะบางคนเป็นหนี้อยู่ เจ็ดแปดพัน อย่างเงี้ยไม่ได้จ่ายมาสัก เจ็ดแปด ปีอย่างเงี้ยหนี้มันก็เกิน หนึ่งหมื่น ไงจะเข้าได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าหมื่นนึงนี่คือที่ที่คิดที่เงินต้นหรือภาระหนี้นะต้นบวกดอก อันนี้ไม่แน่ใจ นะและต้องชำระ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือตัดทิ้งไปเลย write off ไปเลยไม่แน่ใจนะอันนี้คือข้อสังเกตจากผมนะครับแต่เอาเป็นว่ารัฐบาลเขามีแนวคิดที่ดีแล้วกันนะใช้คำว่าที่ดีที่จะช่วยพี่น้องประชาชนต่อมานะครับเขาบอกว่า ก <clears throat> ลุ่มที่มีกลุ่มประชาชนที่มีหนี้ไม่สูงแต่เป็นหนี้เสียติดประวัติเครดิตบูโรมานาน ก็อาจจะไปช่วยตรงนั้นนะครับและก็กลุ่มเกษตรกรที่เป็นลูกหนี้ธนาคารธกสนะครับ ใครที่อายุเกินเจ็ดสิบปีนะก็จะให้ลูกหนี้กลุ่มนี้นะครับ คือยกหนี้ให้นะแล้วก็จะล้างประวัติเครดิตบูโรให้เลยนะครับเพื่อที่จะให้ลูกหนี้กลุ่มนี้กลับเข้ามากู้เงินในระบบสถาบันการเงินได้นะสำหรับ คนอายุเจ็ดสิบจะล้างหนี้ให้เลยและอายุเจ็ดสิบเขาคุณเข้ามากู้แบงก์ต่อได้ <laughs> คือ อายุเจ็ดสิบเนี่ย ต่อให้ไม่มีเคยไม่เคยมีประวัติเครดิตบูโรไม่เคยล้างหนี้ไปกู้แบงก์ก็ยากอยู่แล้วมันไม่ง่ายนะครับอืมนะฮะอายุเจ็ดสิบก็กู้อยู่แหละไม่ไม่ไม่ง่ายอยู่แล้วอ่ะนะ <laughs> ล้างไปก็ไม่มีประโยชน์นะไม่ต้องไปล้างเขาหรอกก็คือถ้าเกิดเขาไม่มีอะไรคุณก็ เอาไปว่าเอาเอาล้างก็ล้างแล้วแต่ละกันแต่ผมแค่บอกว่าเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเนี่ยล้างหนี้แล้วกลับมาเข้าสู่ระบบการเงินได้อู้เลอะเทอะ นะ แค่ไม่ต้องเป็นหนี้เสียประวัตินี้ยังกู้ไม่ได้นะอายุเจ็ดสิบนะครับทีนี้รัฐบาลเขาบอกว่าเฮ้ยแบงก์อะนะอย่ามาอย่ามาโวยวายนะเว้ยธนาคารทั้งหลายเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบงก์บอกว่าไอ้แนวคิดที่จะแก้หนี้เสียลักษณะนี้คือแทนที่จะปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยหรือการซื้อหนี้มาบริหารเนี่ยก็คือตัดทิ้งไปเลยนะเพราะว่าธนาคารเนี่ยได้กันสำรองหนี้ศูนย์ไว้เรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือธนาคารเนี่ยเวลาเก็บหนี้ไม่ได้เนี่ยนะเวลาที่เพื่อนๆทั้งหลายที่เป็นหนี้เสียมันเนี่ยมันจะเร่งเราให้เพื่อนจ่ายเพราะว่าอะไรมันเกลียดไปสำรองหนี้ศูนย์ นะเพื่อนๆเป็นหนี้มันอยู่ หนึ่งแสน บาทไม่ได้จ่ายแล้วเป็น เอ็น พี แอล เขาต้องเอา หนึ่งแสน บาทไปวางการสำรองหนี้ศูนย์กับธนาคารแห่งประเทศไทย นะแทนที่จะเอาเงิน หนึ่งแสน บาทไปปล่อยกู้ลูกหนี้รายอื่นแม่งต้องเอา หนึ่งแสน บาทไปวางไว้กับธนาคารแห่งประเทศไทยเรียกว่าการกันสำรองหนี้ศูนย์เก็บเงินลูกค้าไม่ได้สึกต้องเงินเป็นสำรองอีกนะนี่คือ กระบวนการเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับธนาคารของประเทศไทยเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าหนี้เสียประเทศไทยเยอะจะทำให้แบงก์ล้มไม่ต้องกลัวเขาการสำรองหนี้ศูนย์ไว้เกือบร้อยไม่ใช่เกือบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าๆกันเกือบทุกแบงก์แล้วนะมันแบงก์ประเทศไทยแข็งแรงโคตรๆนะครับอ่ะ รัฐบาลก็เลยบอกว่าไอ้หนี้ก้อนนี้ที่สำรองไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะก็แปลว่าคุณไม่ได้เงินก้อนนี้คุณก็ไม่คุณก็ไม่ขาดทุนเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดศูนย์ตัดหนี้ให้กับลูกหนี้เขาไปเลย นะแล้วคุณเองก็ใช้ตัวการการสำรองหนี้สูญไปหักเป็นค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อส่งภาษีกับกรมสรรพากรอยู่แล้วคุณได้ประโยชน์ไปแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยตัดหนี้สูญให้กับพี่น้องประชาชนไปนะรัฐบาลบอกว่าตอนนี้ให้คิดภาพรวมของประเทศก่อนอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องเขาเรียกว่า moral hazard ก็คือความตั้งใจเบี้ยวหนี้หรือตั้งใจชักดาบ moral hazard นะเขาก็ไม่กล้าพูดภาษาไทยมั้ง <laughs> คือเอาว่าผมพูดภาษาไทยแล้วกันตอนนี้คิดภาพรวมของประเทศไปก่อนไม่ต้องไปกลัวเรื่องการชักดาบนะเพื่อให้โอกาสกับคนหลุดจากเครดิตบูโรช่วยเศรษฐกิจกลับมาหมุนเวียนได้รัฐบาลพยายามลด เอ็น พี แอล ที่คุยกันก็คือใช้งบประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทมาซื้อหนี้เสียกลุ่มเรื้อรังแล้วยกหนี้ให้ทั้งหมดแต่ต้องมากำหนดหลักเกณฑ์เช่นหนี้ไม่เกินเท่าไหร่เป็นหนี้ระยะเวลานานมาแล้วแค่ไหนซึ่งหากตัดสินแบบนี้จะหลุดจากปัญหาหนี้เสียสามล้านกว่าคนแล้วก็อันนี้ก็เป็นข่าวที่เมื่อกี้เปรยไปแล้วว่าธกสเนี่ยนะครับเขามีนโยบายที่จะแฮร์คัตหนี้ให้นะครับกับลูกหนี้นะประมาณ สองแสน คนซึ่งเป็นกลุ่มลูกหนี้ที่มีอายุเกินเจ็ดสิบปีนะครับเพราะหนี้ของเกษตรกรที่เป็นลูกหนี้กับธกสในกลุ่มที่อายุมากนี่คือพูดง่ายเป็นหนี้จนอายุเจ็ดสิบเนี่ยจะยกหนี้ให้เพราะธกสกินดอกเบี้ยมานานแล้ว <laughs> เขาเขียนไว้เลยนะครับบอกว่าเพราะจ่ายดอกเบี้ยมาให้ธกสมานานมากแล้วอาจจะจ่ายตั้งแต่อายุสี่สิบนะจ่ายดอกเบี้ยมาสามสิบปีแล้วพอละคุ้มละยกหนี้ให้อ่านะฮะธกสจะยกหนี้ให้สำหรับคนอายุเจ็ดสิบปีนะฮะแง่ใจดีจริงๆนะเขาบอกว่าอย่างนี้เขาเห็นใจเพราะว่าตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจสินค้าเกษตรตกต่ำนะต้นทุนในการทำการเกษตรสูงราคาผลผลิตที่ขายมันก็มันก็ขายไม่ได้ราคาอะไรประมาณนี้นะอ่ะเอาเป็นว่าธกสจะลดหนี้ให้นะครับส่วนออมสินเนี่ยนะครับออมสินเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเล็งไว้ว่าจะยกหนี้แล้วก็ผ่อนปลนลูกหนี้ ห้าแสน รายนะครับเขาบอกว่าเมื่อถอยออกมาดูภาพใหญ่จะพบว่าหนี้ครัวเรือนเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างหลักของประเทศนะซึ่งการที่ไทยมีสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ในระดับสูงทำให้กำลังซื้อของผู้บริโภคหายไปอีกทั้งทำให้แบงก์ไม่กล้าปล่อยสินเชื่อใหม่เนื่องจากต้นทุนความเสี่ยงสูงนะครับตอนนี้นะครับบอกว่าออมสินจะดำเนินการแก้ปัญหาให้กับลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียต่อเนื่องและเตรียมดำเนินการโครงการยกหนี้หรือผ่อนปรนหนี้ให้กับกลุ่มดังกล่าว ห้าแสน คนจากทั้งหมด สามจุดห้า ล้านคนซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นหนี้ไม่เกินนะ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทอีกทั้งกลุ่มคนเหล่านี้เป็นหนี้จากโควิดนะโดยออมสินสามารถดำเนินการได้เองโดยไม่ใช้งบประมาณก็คือแฮร์คัตโดยไม่ต้องไม่ต้องควักงบอะคือพูดง่ายจ่ายไปแล้วชักปล่อยแม่งชักดาบไปแต่โครงการเนี้ยน่าจะเป็นโครงการที่หลังโควิดแล้วยุคลุงตู่เขาออกนโยบายว่าอ่าปล่อยกู้ช่วยเหลือโควิดนะอ่าก็คือพูดง่ายคือ ทำใจแล้วว่าปล่อยกู้ให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิดไป ห้าพัน หมื่นหนึ่ง ที่เมื่อตอนช่วงโควิดเขาปล่อยกู้กันนะออมสินนะคืออันเนี้ยเขาได้ยกหนี้ให้ละไม่ต้องจ่ายละปล่อยไปเลยนะครับอ่านะคุณวิทัยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการออมสินผู้บริหารใหญ่เนี่ยบอกว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนเป็นปัญหาที่รุนแรงแต่สามารถแก้ไขได้ด้วยการตัดหนี้นะทำให้ยอดภาระหนี้ลดลงนะขณะเดียวกันเศรษฐกิจก็จะอาจจะขยายตัวมากขึ้นนะครับและนะบอกว่าถ้านะหนี้ครัวเรือนต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เศรษฐกิจจะกลับมาแข็งแรงได้อ่านะครับอันนี้ที่ผมบอกไปแล้วสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็บอกว่านะคุณวิทัยบอกว่าแม้ว่าขณะนี้เศรษฐกิจมีปัญหารุมเร้าแต่เชื่อมั่นและมั่นใจว่าหากแบงก์รัฐธนาคารพาณิชย์รวมถึงหน่วยงานต่างๆร่วมกันออกมาตรการผลักดันบรรเทาผลกระทบและลดกำไรลงบ้างลดกำไรลงมาบ้างนะครับน่าจะทำให้สถานการณ์ค่อยๆผ่อนคลายและผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้นายวิทัยผู้อำนวยการออมสินกล่าวนะนะก็คุณวิทัยแกก็เป็นผู้บริหารเขาเรียกว่าผู้บริหารมืออาชีพไม่ใช่เจ้าของออมสินน่ะเจ้าของออมสินคือกระทรวงการคลังนะก็บอกว่าเออธนาคารอื่นๆก็ลดกำไรลงตัวเองลงมาบ้างนะ <laughs> เพื่อนๆลองไปดูเอาเองแล้วกันนะครับงบกำเสิร์ช Google ดูอะนะใครใช้ ChatGPT ก็ลองเสิร์ชดูหาข้อมูลดูว่าครึ่งปีไม่ใช่ครึ่งปีแรกเอาอ่าสามเดือนแรกของปีหกแปดธนาคารประเทศไทยรวมกันเกือบทุกแบงก์มีกำไรเท่าไหร่โหแม่งมีกำไรหลายหมื่นล้านอ่ะนะก็เอาเป็นว่าท่ามกลางภาวะวิกฤตแบบนี้คนเขาเหนื่อยกันชิบหายวายป่วงนะครับธนาคารแม่งกำไรเอากำไรเอาเว้ย <laughs> ไม่รู้มันไปมันไปเอากำไรมาจากไหนวะคนแม่งก็จ่ายหนี้กันไม่ค่อยจะได้ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะเอาเป็นว่าก็ข่าวนี้เอามาฝากกันไว้ตามนี้นะครับฟังกันเพลินๆแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ